เรียกหา iPhone จาก Apple Watch นะครับทำให้มันมีไฟแฟลชตัวนี้ โผล่ขึ้นมาได้ด้วย แต่มันทำยังไงนะครับ มันเป็นทิปเล็กๆน้อยๆเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ครับ อ่าเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Apple Watch กับเรื่อง iPhone เนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกนะครับ แนะนำตัวกันนิดหนึ่งผมชื่อบัตนะครับหรือเรียกว่าบัตตี้ก็ได้นะครับทำวิดีโอ production นะครับ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาลอสแอนเจลิสมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ ช่องนี้เราจะมี ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับวิดีโอ production รวมทั้งเทคโนโลยีด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Watch หรือว่า Apple Announce อะไรใหม่ๆเนี้ยเราก็จะมีคลิปมาให้ความรู้กันมาแชร์กันมาพูดคุย หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำงานอยู่ที่ฟรีแลนซ์วิดีโอ production อยู่ที่อเมริกาเนี่ย เออมันเป็นยังไงเบื้องหลังมันเป็นยังไงบ้างอะไรต่ออะไรพวกนี้ครับแล้วก็จะมีคลิปเล็กๆน้อยๆเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ subscribe ช่องนี้เอาไว้จะได้ไม่พลาดชมนะครับอันนี้เรามาคุยกันเรื่องเล็กๆที่บางคนอาจจะทราบแล้วหรือบางคนอาจจะไม่ได้ทราบก็ได้สำหรับคนที่ใช้ Apple Watch กับ iPhone นะครับ คุณคงจะรู้อยู่แล้วว่าปุ่มของเอ่อ Apple Watch เนี่ยคุณสามารถที่จะเรียก iPhone ได้นะครับ โดยการแค่เลื่อนมันขึ้นไปแล้วก็จะมีรูปโทรศัพท์อยู่พอกดเรียก iPhone ปุ๊บ iPhone เราไปวางไว้ตรงไหนไม่รู้ผมเนี่ยใช้ประจำ เพราะว่า ชีวิตประจำวันมันจะวุ่นวายมากอยู่ในบ้านเนี่ยจะหาโทรศัพท์ตัวเองไม่ค่อยเจอขนาดเคสเป็นสีส้มนี่นะ <laughs> ยังหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะมีปุ่มให้กดเรียกนะครับ พอกดปุ๊บ เนี่ย มันก็จะดัง ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเดินตามหาเสียงอยู่ตรงไหนเนาะอยู่ตรงไหนเนาะบางทีเนี่ยบางทีมันไปอยู่ในที่มืดหรือว่าตอนกลางคืนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีวิธีนะครับ ที่ทำให้คุณสามารถกด iPhone ไอเรียก iPhone ของคุณแล้วเนี่ยแล้วมันมีเสียงมันเป็นแฟลชออกมาได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นแฟลชออกมาได้ วิธีทำง่ายมากๆเลยสำหรับคุณที่ไม่รู้นะครับ หรือไม่ทราบนะครับ คุณกดปุ่มเดิมนั่นแหละนะครับ แต่คุณแค่โฮมันเอาไว้ นะครับ พอกดปุ๊บแล้วก็กดค้างเอาไว้ iPhone ของคุณมันก็นอกจากเสียงเรียกแล้ว มันก็จะมีแฟลชขึ้นมาด้วยนะครับลองกดค้างปุ๊บก็จะมีแฟลชมาด้วย เห็นไหมครับ แค่นี้เองมันเล็กๆน้อยๆนะฮะง่ายๆมากที่บางคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ก็เลยเอามาแชร์กันสำหรับคนที่ใช้ Apple Watch กับ iPhone นะครับ ก็วันนี้ก็มา นิดหน่อยแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ชอบนะครับ เกี่ยวกับด้านพวกนี้นะครับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มีอะไรทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ จะดีมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keeping it coming. Nothing that bad, I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. 'Cause if you're gonna